สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด หนุ่มนครปฐมหันมาเปิดร้านอาหารสารพัดเมนูจระเข้สร้างรายได้งาม เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2563 ที่อำเภอดอนตูม ผู้สื่อข่าวได้เดินเข้าไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวจระเข้ตุ๋นตึกส้มปรุงอาหารด้วยเนื้อจระเข้ทุกเมนูในราคาที่ไม่แพง ซึ่งตั้งอยู่ที่ริมถนนสายตำบลสามงาม อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม ได้พบกับนายวิชัยรุ่งทวีชัย อดีตข้าราชการตำรวจ เออรี่ออกมาประกอบการค้าขาย อายุ 61 ปี บ้านเลขที่ 223/4 หมู่ 4 ตำบลสามงาม อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม และนางอุทัยพรรุ่งทวีชัย อายุ 59 ปี สองสามีภรรยาเจ้าของร้านตึกส้ม ก๋วยเตี๋ยวเนื้อจระเข้ที่หาทานยากและราคาไม่แพง หนึ่งเดียวในย่านนี้ เปิดมาแล้ว 5 ปีกว่า ลูกค้าทั่วสารทิศที่มีความเชื่อในด้านพละกำลัง ยาโดป แข็งแรง ต่างก็ได้มาลิ้มลองกัน จากนั้นนายวิชัยเจ้าของร้านตึกส้ม พาดูการทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อจระเข้ทุกเมนู ได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่า ตนเองได้หันมาขายเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อจระเข้ตุ๋นมากว่า 5 ปีแล้ว และได้ขายอาหารประเภทก๋วยเตี๋ยวข้าวยำปัตตานีจระเข้ตุ๋นชามละ 40 บาท มีที่นี่ที่เดียวที่ขายก๋วยเตี๋ยวจระเข้ตุ๋นราคาถูกที่สุดในประเทศและในโลกอีกด้วย ซึ่งทางร้านมีเมนูอาหารแนะนำที่มีชื่อของร้านได้แก่ อุ้งเท้าจระเข้ตุ๋น ซึ่งมีให้ทานตลอดราคาก็อยู่ที่ 300-500 บาท แล้วแต่ขนาดเล็กหรือใหญ่ และตัวเดียวอันเดียวราคาอยู่ที่ 300-500 บาท ปรุงอาหารประเภทตุ๋นและต้มแซ่บหาทานยากเพราะจระเข้ตัวผู้มีน้อย และอีกอย่างเมนูใหม่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำป่องตันเนื้อจระเข้ชามละ 100 บาท สูตรเด็ดคนนิยมทานกันมาก และอีกอย่างไข่เจียวจระเข้ราคาจานละ 50 บาท สรรพคุณมีคอลลาเจนสูง ช่วยให้ผิวพรรณสดใส มีสารอาหารที่ดีต่อร่างกาย ไข่จระเข้ปีหนึ่งมีครั้งเดียว ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมและเมษายน ถ้าหมดก็ต้องรอปีหน้าเลยทีเดียว เนื้อจระเข้ก็นำมาทำอาหารได้หลายอย่าง ข้าวผัดเนื้อจระเข้ ผัดพริกไทยดำจระเข้ หมองตันตุ๋นยาจีน อุ้งเท้าจระเข้ จะต้องโทรสั่งก่อนเพราะใช้เวลาต้มนาน 7-8 ชั่วโมง ต้มยำจระเข้ ต้มแซ่บจระเข้ ผัดพริกแกงจระเข้ ข้างกลิ่นจระเข้ ยำแซ่บจระเข้ ทอดกระเทียมพริกไทยจระเข้ ข้าวผัดฉ่าจระเข้ ข้าวผัดกระเพราจระเข้ ผัดซีอิ๊วจระเข้ ราดหน้าจระเข้ และก๋วยเตี๋ยวจระเข้เป็นต้น ทางด้านนางอุทัยรุ่งทวีชัยยังได้กล่าวว่าช่วงนี้ตนได้ลาออกจากงานมายังไม่มีอะไรทำจึงคิดจะทำก๋วยเตี๋ยวจระเข้เพื่อสร้างรายได้มานิดหน่อยก็ยังดีซึ่งก็ไม่ต้องกินทุนเก่าได้กำไรนิดหน่อยก็ทำหากลูกค้าท่านใดผ่านไปผ่านมาแถวนั้นก็มาลิ้มลองเนื้อจระเข้ได้เราเลี้ยงเองขายเองมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เองจระเข้ที่เลี้ยงไว้ประมาณ 10,000 กว่าตัวแท้จากฟาร์มได้รับการตรวจมาตรฐานสุขอนามัยราคาเป็นกันเองราคา 40 บาทก็ทานเนื้อจระเข้ได้แล้วมีลูกค้ามาทานไม่ขาดสายลูกค้าคนนั้นออกคนนี้เข้ามาทานตลอดทั้งวันเอาทุกส่วนของจระเข้มาปรุงอาหารตามสั่งต้มแซ่บต้มยำที่ร้านตึกส้มตำบลสามงามอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมนายวิชัยรุ่งทวีชัยเจ้าของร้านเผยต่ออีกว่าลูกค้ามาไม่ขาดสายใครที่จะมาทานส้นเท้าจระเข้ตุ๋นตัวเดียวอันเดียวต้องโทรมาสั่งไว้ก่อนทางร้านจะได้จัดทำไว้ให้อุ้งเท้าจระเข้ใช้เวลาในการตุ๋นนานมากนานถึง 2-3 ชั่วโมงจะได้เปื่อยนุ่มอร่อยถ้าไม่สั่งล่วงหน้ามาถึงสั่งเลยทางร้านจะไม่มีให้อาหารช่วงนี้ที่คนเริ่มมาทานเยอะประเภทตัวเดียวอันเดียวหลังจากนี้ประมาณเดือนมีนาคมถึงเมษายนเราจะมีไข่เจียวจระเข้ให้ทานเป็นไข่จระเข้แท้เจียวขายซึ่งภายใน1ปีจะมีเพียงครั้งเดียวเราขายแค่จานละ40 บาทซึ่งราคาไม่แพงมีคอลลาเจนสูงมากถ้าได้กินแล้วผิวพรรณหน้าตาสดใสเพราะไข่จระเข้มีคอลลาเจนสูงกว่าไข่ไก่ไข่เป็ดมากไม่ต้องไปทานคอลลาเจนที่ไหนมาทานไข่เจียวจระเข้รับรองได้ว่าผิวพรรณสดใสส่วนเลือดจระเข้บรรจุแคปซูลมีประโยชน์อย่างมากในการเสริมอาหารช่วยบำรุงรักษาสุขภาพร่างกายสำหรับผู้บริโภคผู้ป่วยโลหิตจางผู้ป่วยมะเร็งที่มีปัญหาเรื่องเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวน้อยเกล็ดเลือดต่ำสะเก็ดเงินผู้ป่วยภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องผู้ป่วยเบาหวานแผลเรื้อรังภูมิแพ้มีการเหนื่อยหอบตลอดจนบุคคลทั่วไปและนักกีฬาที่ต้องการบำรุงสุขภาพที่ดี100แคปซูลราคา 1,500 บาทและ30แคปซูลราคา500 บาทเป็นต้นในช่วงนี้ทางร้านได้เตรียมเจลล้างมือและวัดไข้ให้ลูกค้าที่นั่งทานให้ห่างกันและมีบริการส่งอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ